บายบาย เดี๋ยวก่อนนะ
ตกลงไปแล้วเหรอทำไมมันยังไม่ขึ้นเสียงตายอ่ะ
มันเกาะอยู่น่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
เธอ ไปต่อยมันมันมาแล้ว
ตายแล้ว
วายฉล
แล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามมันชอบงับคุณส่วนผมน่ะชอบคุณ
ช่วยฉัน
เดี๋ยวไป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 ดูสกายก่อน
ไอ้เหี้ยช้างนี้กู
ฉันเลยอ่ะ
ไอ้สัสกูค้ำก่อนกูขอค้ำก่อน มึงกับเหี้ยช้างนี้กู
ฉันเลยอ่ะ
ไอ้สัสกูค้ำก่อนกูขอค้ำก่อน
นี่มาดูนี่มาตรงนี้มาตรงนี้
ไอ้เหี้ยช้างเมื่อกี้กูต้องตัดไว้
เธอ